ค่ะทุกคนวันนี้พอลลี่จะพามากินเคบับไก่นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตาแล้วหน้านี้เลยนะจ๊ะ อ่ะเราซื้อที่ตลาดแม่สบายนะคะ ที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางพลีนะคะ อ่ะได้มาประมาณเป็นแบบนี้ สามสิบเก้าบาทนะคะ ไม่แพง มาดูข้างในกันดีกว่า โอ้ข้างใน
อมรินทร์ทีวี
เห็นป่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะข้างในจะเป็นแบบนี้นะทุกคน โอเค เรามากินกันดีกว่าค่ะ
For You The Series เรื่องเช่าของคนโสด เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ อมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวี
เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ ไม่รู้ไม่รู้เราไปอยู่ไหนมาแต่ว่าอร่อยนะคะ เหมือนโรโรตีเลย โรตี
Thailand
ไก่ก็อร่อย
Sustainability Expo สองพันยี่สิบ
คืออร่อยมากอะค่ะ
มหกรรมด้านความยั่งยืน Virtual Expo ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ไทยเบฟสร้างสรรค์และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโต
อืม
ภายใต้แนวคิด Water of Life น้ำแห่งชีวิต เพื่อให้ชุมชนและสังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ไปตามกันนะทุกคน บายบาย
ตลอดต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยยึดหลัก E